สวัสดีครับ ผมนายพิสิทธิ์บุญเพิ่มหรือเคนเมืองสุรินทร์ วันนี้ผมเดินทางมารีวิวขายบ้าน พร้อมที่ดิน ที่อยู่ในตำบลกังแอนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ บ้านพร้อมที่ดินหลังนี้นะครับนี่ อยู่ติดกับถนนทางสาธารณประโยชน์ นะครับ มีไฟฟ้ามีประปา เป็นโฉนดครุฑแดงสามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที อยู่ห่างจากถนนคอนกรีตเข้าไประยะทาง ประมาณสิบเมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็ถนนเส้นนี้ก็จะมี การ มีโครงการที่จะ สร้าง ถนน ลาดยางนะครับเป็นถนนลาดยางครับนี่พิกัดนะครับนี่ พิกัด ปักไว้แล้วนะครับนี่พิกัดจะดำเนินการ สร้างถนน ลาดยางนะครับเข้าไป ผ่านหน้าบ้าน หลังนี้นะครับแล้วก็ที่ดิน ตรงนี้นะครับนี่ เดี๋ยวให้ท่านดูพิกัดนะครับนี่พิกัดอยู่ ตามเสาไฟฟ้าแล้วก็ตามต้นไม้นะครับนี่ นี่ครับ นี่ มองเห็นนะครับนี่บ้านหลังนี้นะครับนี่ <laughs> ห่างจากถนนคอนกรีตเข้าไปก็ระยะทางก็ประมาณสิบเมตรเท่านั้นนะครับนี่ นี่พิกัด อีกอีกต้นหนึ่งนะครับนี่ พิกัดที่จะมีโครงการจะดำเนินการ สร้าง เป็นถนนลาดยางนะครับเร็วๆนี้นะครับเพราะว่างบประมาณตกมาแล้วนะครับนี่ ในปีนี้ด้วยนะครับ บ้านหนึ่งหลัง นะครับพร้อมที่ดิน หนึ่งไร่ หนึ่งงานเจ็ดสิบตารางวาโอ้โห <laughs> ราคาขายเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นบาทเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นเองนะครับโอ้โหราคานี้ บ้านพร้อมที่ดินราคานี้ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับ <laughs> หาที่ไหนไม่มีอีกแล้วนะครับนี่ เป็นบ้านแล้วก็ที่ดินที่อยู่ติดกับถนนทางสาธารณประโยชน์เลยนะครับนี่ เหมาะมากนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการบ้านพร้อมที่ดินที่มาซื้อไว้แล้วก็ เปิดเป็นร้านค้า หรือว่า ทำการพาณิชย์เนี่ย ที่ดินแล้วก็บ้านหลังนี้นี่ใช่เลยนะครับนี่บ้านหลังนี้ใช่เลยนะครับอยู่ติดกับถนน ทางสาธารณประโยชน์เลยนะครับนี่สร้างเป็นร้านค้าหรือ ทำการพาณิชย์นี่ บ้านหลังนี้ที่ดินตรงนี้เนี่ยใช่เลยนะครับ ราคาขายเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นบาท เจ็ดแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นเองนะครับนี่ถนนเส้นนี้ก็จะดำเนินการ สร้างเป็นถนนลาดยางเร็วๆนี้นะครับงบประมาณก็ตกมาแล้วนะครับ นี่ ผมเดี๋ยวผมจะพาท่านไปชมบริเวณ พื้นที่ รอบๆแปลงนะครับแล้วก็เดี๋ยวพาท่านเข้าไปชมดู ข้างในบ้านก่อนนะครับนี่บ้านคุณยายนะครับท่านอยู่คนเดียวนะครับ ท่านอยู่เงาเงาก็ไม่อยากอยู่ <laughs> อยากจะไปอยู่กับลูกกับหลาน เลยก็จะเป็นที่จะต้องขายบ้านนะครับนี่ โอ้โห ซื้อมานี่อยู่ได้เลยนะครับซื้อมาอยู่ได้เลยนะครับมีห้องน้ำมีห้องครัวนะครับมีห้องนอน นี่ หรือว่าท่านมาก็ ต่อเติมหรือว่ามารีโนเวทสักเล็กน้อยก็สามารถที่จะ ได้บ้านที่สวยงาม <laughs> ได้อยู่ได้อาศัย อย่างโอ้โห <laughs> อลังการงานสร้างเลยครับนี่ภายในก็มีการปูกระเบื้องอย่างดีนะครับนี่สวยงามนะครับโอ้โห ซื้อมาแล้วก็อยู่ได้เลยนะครับโอนกรรมสิทธิ์แล้วเข้าอยู่ได้เลยนะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ หาที่ไหนหาที่อื่นไม่มีอีกแล้วนะครับราคา เพียงขนาดนี้นะครับโอ้โหบ้านพร้อมที่ดิน หนึ่งไร่ หนึ่งงานเจ็ดสิบตารางวาราคาขายก็เพียง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทโอ้โหราคานี้นะยังต่อรองได้ด้วยนะครับโอ้โห สุดยอดนะครับอลังการงานสร้าง นี่นะครับ รอบๆข้างบริเวณบ้าน นี่นะครับนี่บริเวณรอบๆข้าง บ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านทรงสไตล์โมเดิร์นนะครับ <laughs> ทรงบ้านทรงสไตล์ใหม่นะครับสไตล์กำลังฮิต <laughs> สไตล์โมเดิร์นโอ้โหอลังงานงานสร้างเหลือเกินนะครับ บ้านพร้อมที่ดินเนี่ยราคาขายเพียงแค่นี้นะครับหาที่ไหนไม่มีอีกแล้วเออ มาช้าอด <laughs> ท่านเสียสิทธิ์แน่นอนเออ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้าน ที่อยู่อาศัยนะครับนี่บ้านพร้อมอยู่นี่บ้านหลังนี้ใช่เลยนะครับ บ้านหลังนี้ใช่เลยที่ดินแปลงนี้นะครับนี่มีเนื้อที่ หนึ่งไร่ หนึ่งงานเจ็ดสิบตารางวาโอ้โหนี่อยู่ด้านหลังนะครับนี่ โอ้โหอลังการงานสร้างครับ หาที่ไหนไม่มีอีกแล้วนะครับบ้านพร้อมที่ดินราคาขายเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นบาทเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทโอ้โห มาช้า อดมาเร็ว ก็ <laughs> โชคดี <laughs> ได้ที่ดินแปลงนี้ ได้ที่ดินแปลงนี้ไปอยู่อาศัยได้เลยนะครับนี่ซื้อไปก็สามารถที่จะ เข้าพักเข้าอยู่อาศัยได้เลยนะครับนู่นห่างไปตรงนู่นนี่นะครับที่ดินแปลงนี้ โอ้บริบริเวณนี้ โอ้กว้างใหญ่นะครับอลังการเหลือเกินนะครับท่านใดที่ชอบ เอ่อ ปลูกปลูกพืชปลูกผักเนี่ยที่ดินแปลงนี้เนี่ยใช่เลยนะครับนี่ ดูสิครับนี่ต้นหมากรากไม้นี่ สวยงามนะครับเพราะเป็นที่ดินที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับนี่ ยาวมากนะครับนี่ที่ดินแปลงนี้ แล้วก็มี <laughs> นี่ท่านใดที่ อยาก ปลูก พืชผักนะครับนี่ที่ดินแปลงนี้เนี่ย ถูกเป๋งเลย <laughs> ใช่เลยนะครับใช่เลย นี่ปลูกพืชปลูกผักนะครับนี่ สามารถที่จะดำเนินการได้เลยนะครับ ราคาขาย บ้านพร้อมที่ดินเนี่ยเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเนี่ย โอ้โหราคานี้ยัง ต่อรองได้ด้วยนะครับ นี่ท่านใดที่กำลังมองหา บ้านพร้อมที่ดินนะครับเข้าอยู่ได้เลยนะครับ ติดต่อเลยนะครับ นี่ ผมนายพิสิทธิ์บุญเพิ่มหรือเคนเมืองสุรินทร์ ติดต่อได้ทุกเวลาครับนี่ มีสระน้ำด้วยนี่ สระน้ำอยู่ท้ายๆอยู่ อยู่ท้ายๆที่ดินนะครับนี่มีสระน้ำ ไว้ เพื่อที่จะทำการเกษตรนะครับนี่ นี่ ฉะนั้นนี่ท่านใดที่กำลังมองหา บ้านพร้อมอยู่นะครับ เพื่อ ทำเกี่ยวกับ พืชผลทางการเกษตร หรือว่า บ้านสวนไร่นานะครับนี่ ที่ดินแปลงนี้นะครับบ้านหลังนี้ใช่เลยนะครับมีสระน้ำด้วยโอ้โห นี่แหละเพราะว่า บ้านไร่นาสวนผสม <laughs> เพราะฉะนั้นนี่ท่านสะดวกสนใจก็ติดต่อผมนะครับ นายพิสิทธิ์บุญเพิ่มหรือเคนเมืองสุรินทร์ โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก แปด แปด ห้า วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณไปยัง เจ้าของบ้าน ของที่ดินนะครับที่ แล้วก็ทีมงาน ที่ไว้วางใจให้ผม นายพิสิทธิ์บุญเพิ่มหรือเคนเมืองสุรินทร์ ให้มาทำการรีวิวเพื่อเป็นสื่อในการนำเสนอขาย ในลำดับต่อไปนะครับ ท่านใดที่ต้องการ จะฝากขายบ้าน ขายที่ดินขายที่นานะครับ ก็ติดต่อได้ ทุกเวลาครับผมเคนเมืองสุรินทร์ยินดีรับใช้ ให้บริการนะครับ บริการเป็นกันเองนะครับนี่ <laughs> รับ ทำการรีวิวทำการโฆษณานะครับติดป้ายประชาสัมพันธ์ให้ฟรีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ท่านใดที่สนอกสนใจก็ติดต่อผมได้ทุกเวลานะครับ ก็ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ทุกๆคนทุกๆท่านแล้วก็ฝาก แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ <laughs> วันนี้ก็คงจะกล่าวคำว่า สวัสดีครับ